วันที่ วันที่สี่มิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ด ไอเตยเดียเมอร์อะ ขี่รถเครื่องไปละ ว้าว ว้าว วันนี้เราเยี่ยมเมืองห้านี่ เราเดินทาง เจซี่ รถเมืองเนี่ยเดสจะไม่เอาก็ไม่หรอกอันนี้อารามเรียน ฟังอาสนามน้ำในหายจ่า เอาบ่ต้องเดินมือก่อยนะดุงมืออะก่อยนะดุงหน้าก็ เฮียงยกาก ไปมึงอะเตอเฮียงยกากแต่ บ่ทำเงามึงเป็นเงามั่งเป็นปังเกินไปมึง ไอ้ตุยะชีตุยะเอียงผม อยู่กลางไปต่อ อันนี้ อยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วเพิ่งจะเคยไปวันนี้วันแรก เอาไปจ้า เร็วๆๆรีบไปดีกว่า จะได้รีบถึง นี่ขับรถมือเดียวเนี่ย อีกมือนึงต้องถ่ายรูปเอ้ยต้องถ่ายวิดีโอดิ แม่งชิบหาย เอาละ ไม่ใช่แพ้ไอ้บ้าเอาละ เอาละ คลื่นแม่ โอ้ถึงแล้วถึงแล้วนะครับผม เอาบ่ต้องเด้อดุงมาเย่ อะตรงไหนอ่ะ นี่ตอนนี้ไอ้รามห้อยหักเงาว่าเป็นหยาในมึง เป็นหยานี่อาอามานี่มูแบบวันอะเตกวัน นี่มือมากวัน ใส่ไปก่อนไปเต้ ฮะไปตะลงมาซะไป ไอ้ไอ้ นี่ เออกาจะแค่อาจารย์ ตีนักมือมาเฮ้ย ไปแค่ แบบนี้ เออ เฮ้ยเออเยอะ ขี่มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์วิบากไอ้ห่า เออ โอ้โหถนนไม่ดี เออเออ เขาไว้ตรงไหนก็ ไกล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  โอ้ยมันอึ้ม เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องจับดีๆนะ เออ โอเค พ้นผ่านไปด้วย พ้นผ่านไปได้ด้วยดี เออ จอ đây Hợp lấy à? Xuống xuống. Hợp lấy con đến.
เออเราลงไปตัดเลยเราลงมึงได้ยังบุเงายังมา
À.
ไปเลยโยช่วยให้คลิปทัดตามาให้ พาไปตอนมือตับเรือให้
<laughs> อ้าวกุญแจอ๋อ อยู่ที่ไหนไม่ที่ไหนไม่ที่ไหน เอาเยอะมาแวกแล้วแต่มึงเอาไปเดกางอ่ะก็แต่นะ โอ้เอียนปีดึงเงาเกอันนี้เนาะ
Để coi cái mò. Để coi cái mò.
Ô, giờ nó học cái sao lo cái rồi.
Đây ha này lo, đây.
เงาเอียน เฮียงโยกลาง
Yên đây ha. Đó. Đây ha này. Tu nó đòi gu.
นี่ของเราสองตัวสองบาท
Đây. Nhớ.
มึงปลาสองตัว
อ่ะบอกรับบอกโอเค
เบอร์ห้อง
บอกคุณจันนะ
อ๋ออันท้า
ฮะ
อันท้า
ไม่เอาฮะเออโอ้โหสงสารไก่ป่ะต้องสังเวย
<laughs> มีเพียบเลยเนาะ
เออดูดิหลายตัวเลยใช่ไหมอะไรมารับมันกดยอกนะไอ้นะไอ้อาศัยอยู่ดึกกเนาะมาเรากดหมกอย่างนี้อาศัยมันจะแต่งเงาเมื่อ
<laughs> อาศัยสไตล์ก็เคยแต่เงาก็ก็กระต่ายสิมือมาแบบ ยาด
Mô là mà ini hả à đâu hả?
<laughs>
Lo vì đâu vẫn là ê à đàn này nhớ mày về đây vẫn nó tin ni mà brai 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 à được đi.
อืม แปลว่าเองแกมุกตีแปลว่าđâu
ที่ปาที่โบยุดอ่ะดอดอดอ
อาศัยมันมีแปลว่าเอามาคุยเงา
ที่มันคือมึงมาเงาอาได้โอ้ยเนาะ อันนี้มากัด
Iya, saya saya kelot no. Yo, kelot samlau dah. Beda lang leo.
ได้เขาไม่นักได้ดาดละเฟล
Ngida urkang. Kalau อือหืองั้น part ที่หนึ่งขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ part ที่สอง
อืมต่อก็ได้ไม่เป็นไร